สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มิ้นท์ชลิดาค่ะ
นนกุลนะครับ
เห็นมิ้นควงพระเอกใหม่มาสีสันบันเทิงแบบนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าร้อยเล่มเกมออฟฟิศเนี่ยกำลังจะ on air
ครับผมก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆนะเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่มาเป็นพิธีกรของสีสันบันเทิงนะครับละครร้อยเล่มเกมออฟฟิศของพวกเราสองคนนะครับก็จะเกี่ยวกับชีวิตของพนักงานออฟฟิศนะครับก็บอกเลยว่าในชีวิตจริงเนี่ยเป็นยังไงก็เรียกว่าตัวละครเนี่ยถอดแบบมาเลยนะครับแล้วก็ยังมีพวกแบบการที่ต้องแข่งกันทำยอดระหว่างตัวละครผมกับตัวละครพี่มินนะผมบอกเลยว่าสู้กันยิบตาแน่นอนครับ
อืม ใช่ค่ะ แล้วตัวละครเราในเรื่องนะคะ โอ้โห ตัวจีจีทั้งนั้นเลย พี่ยายหญิงเงี้ย พี่แท่งเงี้ยพี่รอน
อืมอืม
พี่พีทพล พี่พีททองเจือ พี่พลอย โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
จริงจริงครับผมเพราะงั้นเนี่ยพูดมาเยอะขนาดนี้เดี๋ยวต้องส่งทุกคนนะครับไปดู Scoop พิเศษที่พวกเราสองคนเตรียมมาแล้วนะครับเดี๋ยวต่อด้วยช่วงเรื่องนี้ต้องขยี้กันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
อยู่กันแบบครอบครัว แต่จะเป็นพนักงานครอบครัวนี้ต้อง strong ขั้นสุด ค่าย BEC Studio ชวนมาแซบมาสู้มาให้กำลังใจเหล่าพนักงานที่ธนาคารไทยธนา ที่รวมตัวจี๊ดหลายเลเวลมาปล่อยพลังแข่งขันทำยอดขาย จับนนกุล มิ้นท์ชลิดา สร้างเคมี drama โรแมนติกครั้งแรก ในบทเมธหนุ่มวิศวะ ชีวิตพลิกผันให้มาขายกองทุนกับอลิส สาวนักขายปากแจ๋ว skill ขั้นเทพ บทยากบทยาวนนกุลต้องนำทีมเล่นเกมหลังกล้อง เพื่อคลายเครียดกันเลยค่ะ
ทำอะไรกันนะคะ
กำลังวางแผนกลยุทธ์การตลาดครับ
วางแผนกลยุทธ์ในการเดินทางของพวกเรา
อินกับบทเนาะ
อินมาก
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวออฟฟิศการใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันความเร่งรีบ
อือหือ
work life balance ของทุกคนเป็นยังไงบ้าง
อือหือ ก็จะมีหลายหลายมุมมองเนาะเพราะว่าเรามีหลายตัวละครมากๆเลยนะครับ
อืม ต้องบอกเลยนะคะว่าเปิดทีมมาเนี่ยมิ้นอยู่ทีมพี่ดวงเดือนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าใครเป็นอันดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยไม่อยากพูดอะไรมากอยากให้ทุกคนไปดู
ท็อปหนึ่ง ทีมผมเน้นแบบแนว homey homey เป็นกันเองนะครับทำงานไม่เคร่งเครียดมากนะครับไม่เหมือนทีมของพี่มินนะครับเครียดเครียดน่าเครียดมาเลย
ก็เหมือนให้เลือกแหละอยากอยู่แบบที่หนึ่งแต่ไม่มีความสุข หรืออยากอยู่แบบชิลๆสบายๆเป็นกันเองนะคะ
แต่อยู่ที่โหลนะครับผม
ใช่ <laughs> ของอลิสนะคะเซลล์สาวขายกองทุนที่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับกองทุนความรู้เกี่ยวกับสิ่งรอบตัวเยอะแยะมากมายแต่บอกเลยว่าเรื่องการขายกองทุนหรือว่าหุ้นหรืออะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่มินไม่ถนัดเลยดังนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับมินมากในเรื่องนี้ค่ะ
ครับ อือหือ ของผมน่าจะที่ที่หินที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของการ present งานไม่ว่าตอนที่พี่มินต้อง present เป็นภาษาอังกฤษแล้วผมต้อง present เป็นภาษาจีนมันเหมือนกับก็ต้องฟังเขาแล้วซีนเนี้ยต้องซ้อมกันค่อนข้างหนัก
อืม คือเราอะสองคนไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยเป็นเรื่องแรกจริงๆเรียกได้ว่าเราก็ต้องมาเวิร์กช็อปค่ะ
อืมครับ อืม โชคดีที่มีบอร์ดเกม
ใช่ใช่ในเรื่องเราก็ชอบเอาเกมมาเล่นกัน
ช่วย break the ice นะครับผม ใช่ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับผมติดตามละครพี่มินมาตั้งแต่แบบนานแล้ว
ตื่นเต้นเลยนะว่าจะมาเรื่องอะไรในใจนี่คือลุ้นมาก
สาวผม นะแต่ว่านะ ไม่สีหัวใจขุนเขาอะไรอย่างนี้ครับผมก็ดีครับแล้วก็พี่มินก็น่ารักเหมือนในจอเลยครับผมแล้วก็เวลาแบบมีเล่นเกมด้วยกันพี่มินเขาก็มาเล่นด้วย
อื ม
มีสามหัวหน้าทีมขายตัวสร้างเรื่อง ดวงเดือนหญิงรฐา นนทกร พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ธีระเดช รอนภัทรพล บิ๊กบอส ปีติพิพีททองเจือ และพนักงานอีกมากมายที่มาร่วมสร้างสีสัน รับประกันโดนใจชาวออฟฟิศแน่นอนค่ะ
ทีมพี่แท่งนี่ก็ใช้วิธีการทำงานแบบ conservative แนวรุ่นเก่าขายกองทุนแบบอนุรักษ์นิยมแบบญาติ
ของดวงเดือนก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าต้องการพิสูจน์ตัวเองนิดนึงในทีมที่เด่นๆอยู่สามทีมเราเป็นผู้หญิงคนเดียวดังนั้นเราก็จะเป็นเหมือนแบบต้องสู้หน่อยต้องแบบรีบทำยอดก็จะไม่ค่อยคิดถึงคนรอบข้างแม้กระทั่งลูกทีมเองก็ต้องทำตามคำสั่งฉัน
คือมันสงครามอ่ะมันเป็นเกมชีวิตอ่ะคุณทำไม่ได้ก็
ก็ต้องออกไป
ต้องเชิญสองปีพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ก็ลดระดับไปให้คนอื่นมาเป็นหัวหน้ามันก็เลยจะแสดงความเป็นมนุษย์ออกมาเยอะ
แล้วมันก็มีการขัดขากันด้วย
ทีมของคุณธีรเดชก็คือทีมรวมตัวจี๊ดอะอะไรที่คนไม่ชอบอะ
ไม่ชอบหัวหน้าแบบนี้ไอ้ลูกน้องแบบนี้ก็ไม่ชอบ
มาอยู่ในทีมผมให้หมดแต่ว่ามาดูกันว่าเวลาเขาทำงานแล้วเนี่ยมันมีประสิทธิภาพยังไงเพราะอย่าลืมว่าทีมเนี้ย top two นะจ๊ะ
มาเอาใจช่วยทีมขายสาย strong ลุยสมรภูมิรบกับเล่ห์เหลี่ยมกลโกงรอบด้านใน ร้อยเล่มเกมออฟฟิศเริ่มพรุ่งนี้ตอนแรกค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง แค่ตัวอย่างก็เห็นถึงความแปลกใหม่ของร้อยเล่มเกมออฟฟิศแล้วนะคะ แต่ละครเรื่องนี้ยังมีความน่าสนใจ ทั้งการรับบทสาวนักขายของมิ้นท์ชาลิดา การร่วมงานกับช่องสามเป็นครั้งแรกของนนกุล รวมทั้งยังเป็นการคืนจอช่องสามของสองนักแสดงรุ่นใหญ่ พีททองเจือและแท่งศักดิ์สิทธิ์ และเรื่องราวเกี่ยวกับสนามรบในที่ทำงาน เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ ความน่าสนใจแรกคือนางเอกมิ้นท์ชาลิดาที่รับมาแล้วหลากหลายบทบาท เรื่องนี้ต้องมารับบทอลิส สาวนักขายปากแจ๋วทำให้นอกจากเรื่อง acting การตีความตัวละครแล้ว สาวมิ้นต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการขายกองทุนต่างๆ ที่มีทั้งศัพท์เทคนิคศัพท์เฉพาะ ซึ่งเธอบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อน นอกจากนี้เธอยังต้องจำและทำความเข้าใจบท ซึ่งบางครั้งมีรายละเอียดเรื่องการขายยาวเป็นหน้าๆเลยค่ะ ความน่าสนใจถัดมาคือร้อยเล่มเกมออฟฟิศเป็นการร่วมงานกับช่องสามครั้งแรกของนนกุลชานนท์และตามที่ได้เห็นในตัวอย่างคือมีฉากที่นนกุลต้องพูดภาษาจีนซึ่งในชีวิตจริงเจ้าตัวเคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่จีน
再给我们一次机会，这次我会把每个部分都翻译给陈总。
และได้มาโชว์ทักษะภาษาจีนในละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ
目前，电子商务市场发展迅速，我们认为这个基金是最适合陈总您的。ซีนนี้มั่นใจที่สุดในเรื่องแล้วครับ ไม่ต้องลง <laughs> มั่นใจกว่าบทไทยบางอันอีก
อีกหนึ่งความน่าสนใจคือการได้เห็นนักแสดงรุ่นใหญ่ตัวพ่ออีกครั้งทางหน้าจอช่องสามถึงสองคนด้วยกัน คือพีททองเจือกับบทบาทปิติ บอสใหญ่สุดเท่ผู้พร้อมทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จ และแท่งศักดิ์สิทธิ์มารับบทนนทกร หัวหน้าทีมขายผู้อบอุ่นใจดี และทั้งคู่ต้องมาปะทะกันด้วยค่ะ และความน่าสนใจอย่างสุดท้าย คือร้อยเล่มเกมออฟฟิศเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหล่ามนุษย์ออฟฟิศและสังคมการทำงาน ที่ต่างคนต่างต้องทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด ชิงไหวชิงพริบกัน จนทำให้ที่ทำงานเหมือนสนามรบ ซึ่งเชื่อว่าเป็นละครที่หลายคนดูแล้วอาจคิดว่า เอ๊ะ เอาเรื่องออฟฟิศเรามาทำหรือเปล่า ฝากไว้สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ อยากให้ใจจดใจจ่อรอดูร้อยเล่มเกมออฟฟิศ ให้เหมือนนับวันรอสิ้นเดือนค่ะ เงินจะหมดแล้วใช่ไหมคะ สู้ๆนะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
เป็นยังไงคะ ชอบ Scoop พิเศษที่มิ้นท์กับนนท์เตรียมมาให้ไหมคะ ถ้าชอบเนี่ยไปดูสดอย่าลืมนะคะ ปั่น แฮชแท็กร้อยเล่มเกมออฟฟิศ อี พี หนึ่งให้พวกเรากันด้วยนะคะ
ครับผมตอนนี้พวกเราสองคนนะครับก็รอส่งคอมเมนต์จากแฟนๆแล้วนะครับผมแล้วก็บังเอิญว่าตอนนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บาย